วันนี้ลุงจะพาขึ้นไปดู ข้างบนครับผม ยังไม่เคยทำสคริปต์นะตรงนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูว่ามันสูงขนาดไหนนะเพราะว่าวิวข้างบนสวยนะไปดูนะครับผม โอ้โห หอบเลยนะสีมาแค่นี้นี่นะวิวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม นะว่ามีสูง เขามีคนดูแลอยู่นี่ข้างบนจะเป็นรีสอร์ทนะคาดว่าอนาคต ตรงนี้ก็เป็นฐาน ทหารเก่านะเพื่อนๆข้างบ้านมาตุลีนะ โอ้เดี๋ยวลูกอะไรสวยจังนี่เขาเรียกผักกาดมงผักกาดนาอะไรประมาณนี้นะกินได้ครับผมนี่ลูกสวยๆเนี่ยกินได้นะ สวยครับธรรมชาตินะไม่ได้ขึ้นมาถ่ายสักทีครับบนนี้ครับผม โอ้นะ โอ้สูงเนาะเดี๋ยวให้ดูยาวๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวแวะดูวิวนี้ก่อนนะ นู้นที่ลุงอยู่เพื่อน FC ไหมฮะ ตรงหลังคาแดงๆเห็นไหม ที่ลุงอยู่นะอยู่ตรงไหนครับผม ลุงบอกมันต่อ เพื่อนคลิปนี้ จัดเต็มจัดเต็ม ลุงจัดเต็ม ไม่ได้ขึ้นมาที่เนินนี้ว่าเขาเรียกเนินอะไรนะ ข้างบ้านมาตุลีแล้วนี่แหละหนองไม้นานี่นะฮะขึ้นมานะเพื่อน โอ้โหมากหนาว โอ้ย ทางจะมีไม้สวยๆให้ดูนะ ข้างบนนะที่ลุงหวดทำงานอยู่นะ หอบเลยนะ หอบเลยหอบเลยนู่นที่ทำงานบ้านหลังคาแดงๆ หอบไปนั่นเพื่อน โอ้โห เห็นไหมครับ เดินขึ้นมา นู่นที่ลุง อยู่นะ แดงๆ ดูบนเขามีอะไรมั่งสวยไหม โอ้ โอ้ สวยครับผม สวยนะ ก็คือมาถึงนะเพื่อนๆไกลน่าดูที่ลุงเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะ จากข้างล่าง ฮะก็ไกลนะเพื่อนคลิปนี้ลุงจัดเต็มครับผม ขอบคุณมากนะที่ให้กำลังใจกันมาตลอด3 ปีนะ ครับผมเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่ที่ไร่บุญทองเติมครับผมเพิ่ง เป็น สวน พวกต้นสนประมาณนี้นะสวยบรรยากาศก็ดีนะอนาคตตรงนี้น่าจะเป็นรีสอร์ทครับผมหรือว่าเป็นที่พักอะไรประมาณนี้นะตั้งแคมป์บุญทองเติมครับผมบนนี้ไร่สวยมาก มีไม้ได้หลายอย่างครับผมมานานแล้ว วันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูกันเต็มๆครับผม ทางไร่บุญทองเติมนะบนนี้อยู่กับข้างๆบ้านมาตุลี ซึ่งจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ หมดเห็นบ้านหนองไม้นาเห็นเขาตะเคียนโงะเห็นเขาหญ้ามุมสวยที่นี่สวยมาก เขาค้อเราก็จะมีธรรมชาติให้ดูครับเพื่อนๆยังมีเพื่อแหล่งธรรมชาติสวยๆ อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มาอย่าลืมเตลิดไปที่แก่งบางระจันซึ่งจะเป็นการท่องเที่ยวระบบนิเวศ ถ้าจะมาดูแมงกะพรุนก็ต้องมาช่วงมีนาครับผม ตอนนี้ก็จะมีพวกผีเสื้อและให้อาหารปลากลางลำน้ำเข็กนะฮะ มาก็จะมาเที่ยวที่นี่ก็จะลืมแวะไป คือทางเส้นเขาค้อจะเป็นรอบวงแหวนครับเพื่อนๆจะเป็นลักษณะวงแหวนรอบหมดครับผม ผ่านน้ำตกสีดิดมาอะไรมาได้หมด ก็มาผ่านหนองแม่นาวนกลับเขาค้อได้
ตรงนี้วิวสวยด้วยนะ อย่าลืมนะ
วิวสวยนะนี่เป็นแม่บ้านนะครับผมแม่บ้านดูแลที่นี่นะครับผม วิวสวยครับผมไร่บุญทองเติมครับผม บุญทองเติมนะจำไว้ดีๆครับผม ที่นี่อนาคตก็จะเป็นที่พักส่วนตัวประมาณนั้นครอบครัวมา ครอบครัวชอบอยู่ส่วนตัววิวสวยๆจะมองเห็นทุ่งแสลงหลวงเห็นรอบหมดเลยครับผม แต่ก็เชิญนะที่นี่เราก็จะมาดูวิวสวยๆได้ครับผม มองเห็นได้รอบหมดนะอากาศก็น่าร่มเย็นครับผม ทิวทัศน์ ไม้สวยนก ธรรมชาติยังอยู่ครบครับที่นี่ อย่าลืมครับผมไร่บุญทองเติมครับผม อนาคตที่พัก เฉพาะครอบครัวมาที่นี่นะครับครับ FC ที่กำลังใจกันมาตลอด 3 ปีเต็มครับ ก็ลงมาแล้วนะลงมาจากข้างล่างไร่บุญทองเติมครับผมที่นี่ลงมาบนไร่บุญทองเติมเช้าก็มีที่กายนะฮะรอบธรรมชาติ อากาศดีๆหน้าหนาวกางเต็นท์ได้ครับผม ทำอีกนะครับผมคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ